น้องเขาจะทำให้ดูว่าการทำกระดาษจากต้นปาป,ปิรัสทำยังไงนะคะนี่คือต้นปาป,ปิรัสนะคะมันจะเป็นเหมือนก้านเขียวๆแล้วก็เป็นเหมือนกับหญ้าฝอยๆอ,อย่างนี้ค่ะ This is a b e r s i m m o n It's aquatic n a a n d tropical planet, growing in the delta. Mm hmm. It stands between two or three meters, but mm hmm. we cut it into slices d e p e n d s on the size we need. And cut the green part. อ๋อแล้วก็ลอกออกค่ะลอกเปลือกออกค่ะ เขาบอกว่าเนื้อเยื่อสีขาวๆนะคะจะเป็นส่วนที่สําคัญในการทํากระดาษปาปิรุสค่ะที่เป็นเปลือกสีเขียวเนี่ยไม่ใช่ส่วนสําคัญในการทํากระดาษปาปิรุสเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นส่วนสําคัญในการทํารองเท้าแล้วก็สารตะก้าค่ะน้องเขาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ It like I will the looks So sugar use hammer can โอเคน้องก็ทุบนะคะ And after that, roll it, roll it to make sure all the water gets out. <laughs> Look, the water here gets out, okay? In between in any kind of cloth, like two sheets of carbon. Okay. We put it in this way, vertical and horizontal way, like a weaving. Mm-hmm. Okay. said <laughs> to ให้วางทับกันซ้อนกันเหมือนเราสาระตะก,ก้าหรือว่าสารอะไรสักอย่างคะ่ะจะเป็นแบบนี้คะ่ะ okay. and cover it uh huh. and put it the machine of the breast for one week mm, for one week yes exactly the same way in China. วั t น t n t เ t i w e e k นาปจ็ดวันผ่านไปค่ะ dark ด n e อันนี้คือแช่ในาน้ำนานกว่าเป็นสองอาทิตย์นะคะถึงจะได้มีสี <Okay. S 2> นี้ค่ะ mm hmm. okay. โอเคโอเค้เหนียวมากเลยค่ะกระดาษเหนียวมากเลย This is a fake one. The, the sound one. that means a fake one.